สวัสดีค่ะ มาพบกับทิชาอีกแล้วนะคะ ในรูปแบบวิดีโอค่ะสำหรับวันนี้นะคะทิชามี how to มาให้ดูกัน แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ยังมีผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่มาแนะนำให้ได้รู้จักกันด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะทิชาจะใช้ 6D Slim Brow Pencil Waterproof นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ แบบกันน้ำที่หัวเป็นออโต้ใช้ง่ายค่ะ จะใช้ตัวนี้นะคะ เขียนโครงคิ้วที่เราต้องการขึ้นมาก่อนค่ะ พอได้โครงคิ้วที่ต้องการแล้วนะคะ ทิชาก็จะใช้ 6D Tattoo Brow Gel ของเรานะคะ ลงไปตามรูปคิ้วเลยค่ะ ลงตามโครงที่ลงไว้นะคะ จากหางคิ้วไล่เข้ามาจนถึงหัวคิ้วค่ะ เทคนิคเล็กๆของทิชาเองนะคะ นั่นก็คือจะเว้นช่วงหัวคิ้วไว้เพียงเล็กน้อยค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาเราแต่งหน้านะคะ เราจะได้ใช้ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นปัดช่วงหัวคิ้วให้คิ้วดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ พอได้คิ้วที่ต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เร่งด่วนนะคะ ก็สามารถทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงได้เหมือนกัน ระหว่างที่เรารอคิ้วของเราแห้งนะคะ เรามาแต่งตากันก่อนเลยดีกว่าค่ะ สำหรับ palette ที่ทิชาเลือกมาใช้ในวันนี้นะคะ คือ palette ของ Stila ค่ะ สีแรกที่จะใช้นะคะ คือสีน้ำตาลอ่อนค่ะ ทิชาจะใช้สีนี้นะคะ ลงบริเวณหางตา แล้วก็ลงบริเวณหัวตาค่ะ blend ให้ฟุ้งนะคะ สีต่อมาที่จะใช้นะคะ จาก palette Stila palette เดิมค่ะ ทิชาจะใช้สีส้มนะคะ ลงบริเวณหัวตาแล้วก็บริเวณหางตา ที่เดิมที่เราลงสีน้ำตาลอ่อนเมื่อสักครู่ค่ะ blend ให้เรียบเนียนนะคะ ทิชาจะ blend ให้เส้นของหัวตาแล้วก็เส้นของหางตาเนี่ย connect กันค่ะ สีต่อมานะคะเป็นสีม่วงพลัมค่ะ ลงบริเวณเดิมนะคะ ลงที่หางตาแล้วก็หัวตา ไล่ลงมาจนถึงขอบตาล่างเข้ามาจนถึงหัวตาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทิชาจะใช้ NYX Jumbo Pencil นะคะ เพิ่มความสว่างสดใสให้ดวงตาของเรานะคะ โดยการลงที่กลางเปลือกตาที่เราเว้นไว้ค่ะ แล้วก็ลงที่บริเวณหัวตาค่ะ เกลี่ยให้เรียบเนียนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทิชาจะใช้ Clinique Auto Pencil นะคะ เขียนให้ชิดโคนขนตามากที่สุดค่ะ ติดขนตานะคะ ให้ชิดโคนขนตามากที่สุด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทิชาก็จะปัดขนตาด้วยมาสคาร่าจาก Maybelline ค่ะ มาถึง blush on กันบ้างนะคะ วันนี้นะคะทิชาจะใช้ Mille Color Blossom Blush นะคะ ปัดที่บริเวณโหนกแก้มไล่เข้ามาจนถึงพวงแก้มเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะจะใช้ bronzer จาก NYX นะคะ ปัดที่บริเวณโหนกแก้ม มาถึงลิปสติกกันบ้างนะคะ ทิชาเลือกใช้ Revolution Velvet Lip ค่ะ สีที่ใช้นะคะคือสี Keep Crying for You ทาให้ทั่วริมฝีปาก แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสำหรับลุคนี้แล้วค่ะ พอคิ้วของเราแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทิชาก็จะลอกคิ้วค่ะ ลอกจากหัวคิ้วนะคะ ไปจนถึงหางคิ้ว แล้วเราก็จะได้คิ้วสวยๆอย่างที่ต้องการแล้วล่ะค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากรู้เพิ่มเติมนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปได้ทาง Facebook Fanpage ของชานะคะ The Little Teapot ค่ะ เพื่อนๆสามารถ search ชานะคะ ที่มี How to ได้ใน G1 ด้วยนะ โดยการเข้าไปทาง Google แล้วก็ search ว่า The Little Teapot G1 นะคะ สำหรับวันนี้ทิชาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ